สวัสดีครับ พบกับ ChampFT นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพา ไปดู วิธีการแลก Shadow ฟ้าและการตีบวก Shadow ในกิจกรรมครบรอบ 3 ปีของ Ragnarok Classic นะครับ ก่อนไปดูรบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู วิธีการแลกกันเลยครับผม ซึ่งการแลกเนี่ยจะต้อง ตัวละครจะต้องเป็น High Class ที่เราจัมมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะได้บัตรจัมจากกิจกรรมเนาะเป็นเลเวล 99 แล้วก็เป็นคลาสแรกเลเวล 99 แล้วเราก็ เก็บ job เก็บไหลให้เรียบร้อยแล้วเราเปลี่ยนมาเป็น High Class เราก็จะได้รับตัว Grave Spirit มาครับผม โดยการแลก Shadow ฟ้าเนี่ยเราจะ กดใช้เป็น โดยการแลก Shadow ฟ้าเนี่ยเราจะกดใช้ Grave Spirit เพื่อเข้าไปที่สะพานไบฟอสเนาะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เรากด ใช้ Grave Spirit เข้าไป เมื่อมาโผล่ที่สะพานไบฟอสนะครับ ให้เรามาคุยกับตัวต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่อยู่ตรงกลาง ให้เราเลือกข้อสุดท้ายครับ Grave Spirit โดยของรางวัลเนี่ยครับ มันก็จะแบ่งเป็นตาม step level นะครับ 10 30 50 60 จนถึง 99 แล้วก็จะมีตัว Special ซึ่งตัว Special ตัวนี้มันคือการแลก costume ที่เอาไว้ตีบวก ออฟ ที่เอาไว้ตี ออฟอาชีพนะครับต่างๆ ซึ่ง costume ตัวนี้ มันจะติดตัวละครไม่สามารถฝากเข้าคลังได้เนาะ สำหรับ Shadow ฟ้าเนี่ย มันจะอยู่ที่เลเวล 50 และ 60 ครับ คือถ้าเรามาแลกที่เลเวล 60 เนี่ย เราจะได้ครบเซต Shadow ฟ้าพอดี ซึ่งเลเวล ต่างๆ ได้อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นหน้าต่างให้ดูเนาะ และทุกๆเลเวลเนี่ย จะต้องใช้ World Fruit จำนวนเท่าไหร่ ผมขึ้นให้ดูแล้ว ซึ่งการรับของรางวัลเนี่ย เราจะไม่สามารถรับ ข้ามขั้นได้นะครับ คือเราต้องรับตาม step ไป 10 ไล่จาก 10 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ การที่จะมาถึง Shadow ฟ้าครบเซตที่เลเวล 60 เนี่ย เราจะต้อง ใช้ World Fruit จำนวน 150 ชิ้นนะครับ โอเค หลังจากที่เราแลก Shadow ฟ้ากันเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปตีบวกครับ ทีนี้เรา จะพาไปตีบวกนะครับ เดินลงมาด้านล่างครับ จากตัวต้นไม้เนาะ เราเดินลงมาด้านล่าง เราก็จะมาเจอ NPC Refine Event Item นะครับสำหรับตีบวกไอเทมกิจกรรม เรากดคุยกับเขาแล้วก็เลือกอัปเกรดอุปกรณ์กิจกรรมครับผม ในนี้ก็จะมีรายชื่อของ Shadow ฟ้าในส่วนต่างๆนะครับ รวมถึง NPC ตัวนี้จะตีกระเป๋าผึ้งให้เราได้ด้วยนะครับ โดยอัตราการตีบวกและการใช้ World Foot ในการตีบวก ผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูนะครับ อยู่ตรงนี้หน้าจอเนาะ ซึ่งการตีบวกเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้แค่ Ilu Oli ปกติ มันจะใช้ World Foot ด้วย เพราะฉะนั้นเราเก็บมาแค่ 150 เพื่อเอามาแลก Shadow ฟ้า มันจะยังไม่พอ เราจะต้องเก็บเพิ่มเพื่อเอามาตีบวกอีก สำหรับอาชีพไหนที่ใช้ SP เยอะๆ ใช้ SP บ่อยๆ ต้องการการดูด SP ผมก็แนะนำให้ตีเป็นตัว Grave Spirit Shadow Shield ก่อนนะครับ ตีส่วนโล่ก่อน เพื่อนๆก็เลือกตีกันให้ถูกชิ้นกับความต้องการของเราเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสีย World Foot ไปเปล่าๆ เพราะว่า World Foot อะมันหายากมาก มัน drop ยากกันซะเหลือเกินเนาะ โอเคครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำเผื่อให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้แล้วก็หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเราจะแลก Shadow ฟ้าได้อย่างไร เราจะตีบวก Shadow ฟ้าได้อย่างไร ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆและทุกๆคนบ้างเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากอีกครั้งครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับการ stream หลังเลิกงานก็เดี๋ยวจะมี stream กันเรื่อยๆเนาะจะพยายาม stream ทุกวันถ้างานไม่ยุ่งนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ